สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้ผมจะทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ละเอียดเลยนะสำหรับคันนี้ รถคันนี้เป็นรถ 2014 นะครับ เกียร์ธรรมดารุ่น 7 สปีดนะครับ เป็นแท็กซี่นะครับปลดป้ายมาก่อนนะครับคันนี้นะครับผม เป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับ รถไปซื้อมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ระยะทางวิ่งมาถึงบ้านผม1,000กับ29กิโลหมดน้ำมันร่วมๆไป 2,300 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ กระจกทุกบานของโรงงานนะครับ ผมมายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นกระจกเดิมทุกบานเลย ไม่ว่าจะเป็นประตู ข้างแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผม ส่วนด้านท้ายนี่ครับเดิมไม่มีชนนะครับ ผมจะมีสะกิดหน้าเล็กน้อยนะครับ ผม สีก็มีรอยข่วนตามอายุการใช้งานนะครับ จะหลุดบ้างประมาณนี้นะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ประมาณหลุดบ้างนะครับ ผม ก็โดยรวมก็สวยอยู่นะครับ ผม 190,000 บาทรวมส่งให้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดูโอ7 สปีดนะครับ ผม ใช้น้ำมันอย่างเดียวเครื่อง1,600 ซีซี2014นะครับ ผม ตรงกับปี57นะครับ ด้านหน้าจะมีสะกิดตรงมุมนี้นิดหนึ่งนะครับ ผมตรงมุมนี้นิดหนึ่งนะครับ ด้านหน้าจะมีสะกิดตรงมุมนี้นะครับ ภาษี68กระจกหน้าก็เดิมกระจกหลังก็เดิมนะครับบานทุกบานข้างเดิมหมดนะครับ ผมนี่นะฮะ ขับมาจากเชียงรายนะครับ ผมไม่ได้พักเครื่องยนต์นะฮะ ช่วงล่างแน่นยางใหม่4เส้นนะครับคันนี้ช่วงล่างแน่นยางใหม่4เส้นเป็นรถ เขาซื้อต่อมาเหมือนกันนะครับ ก็ เขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมประมาณว่าไม่ค่อยได้ใช้มีรถหลายคันนะครับ ผมก็เลยขายออกมานะครับ สำหรับท่านใดที่ อยากได้ก็สนใจ ตาจะมีใสฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อาจจะตัวนี้เป็นตาแท้เลยนะครับตอนหน้านี้น่าจะเป็นตาใหม่นะครับ ผมแต่วิ่งกลางคืนไฟเกาะถนนดีนะครับ ผมนะฮะ ราคาผมตั้งไว้ที่190,000 บาท รวมส่งให้เลยนะครับ รวมส่งให้เลยนะครับ จะมาลองขับรถก่อนก็ได้นะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ ผมคันนี้นะครับ ขับสบายๆวิ่งดีนะครับ วิ่งขึ้นเขาน้ำหนาวเมื่อคืนนี้สบายเลย หมดน้ำมันไป 2,300 บาท ระยะทาง1,000กับ29กิโลถึงบ้านผมนะครับ โอ้สุดยอดเลยสำหรับคันนี้นะครับ ผมใครลังเลก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ กระจกเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ผมว่าขึ้นทุกบานไหมนะครับ ไมล์มัน260,000นี่คือผมไม่แน่ใจว่ากอมาหรือเปล่านะครับ ผม โอ้ต้องรถนี้ต้องเหยียบสตาเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ ผมไม่งั้นไม่ติดนะครับเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ผม ตัวไหนนอกคลัตช์ ตัวนี้คลัตช์หรือเปล่า เหยียบคลัตช์นะครับ ผมถึงจะติดนะครับ แต่ดังนะครับ ผมไฟเลี้ยวนะครับ ไฟผ่าหมาก ติดนะครับ ผม กระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกระจกว่าขึ้นทุกบานหรือเปล่านะครับ อันนี้ปกตินะครับ ผม ฝั่งนั้นปกตินะครับ แล้วก็ด้านในฝั่งนู้นนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผม ใช้ได้ทุกบานนะครับ ผม ขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นนะครับผม ขึ้นทุกบานนะครับตรงนี้ ครับผมสำหรับกระจกไฟอันนี้ไม่รู้จะพับได้หรือเปล่าอันนี้ไม่พับนะครับผม กระจกตัวนี้ไม่พับนะครับ น่าจะเสียนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับน่าจะเสีย นะครับแต่ปรับไฟฟ้าได้หรือเปล่านะดูก่อนปรับ ได้นะครับปรับได้นะครับผมได้นะครับผม ได้นะครับ ได้นะครับผม แต่พับไม่ได้นะครับผมพับไม่ได้ ตอนนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิม สังเกตนะครับพี่น้องครับ นะครับได้นะครับ แต่ดัง นะครับ อันนี้เครื่องสตาร์ทติดเครื่องเบานะครับผมช่วงล่างแน่นไม่ต้องเรื่องเครื่องนี้บอกเลยรับประกันเลยเพราะว่าวิ่งมาไกล1,029 กิโลนะครับผม ผมบอกว่าสุดยอดของรถเลยแหละนะครับ190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ท่านใดที่มองหารถใช้ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ PCX ยังแพงกว่าด้วย <laughs> PCX ยังแพงอยู่ด้วยป้ายแดงก็ผ่อนก็ตกไป140,000นะครับ นะครับ มาชมกันนะครับอยู่ที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวให้ดูด้านหลังหน่อยครับผมพี่น้องนะครับให้ดูด้านหลังก่อน นะครับเดี๋ยวจะว่าทำคลิปไม่จบ นะครับ ไฟท้ายเนี่ยของเป็นของโตโยต้าทั้งสองข้างเลยนะครับผม ท้ายไม่มีชนนะครับผม มีชนด้านหน้านิดเดียวนะครับผมอันนี้คือถาดรอง ครบนะครับผม โอ้มีสองชั้นเลย น้ำขัง ยางอะไรไม่แรงครบนะครับ นะครับหมดเลย นี่นะครับ ก็สีก็จะมีตรงนี้ นิดหนึ่งนะครับผมแตกนิดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จัดใหม่ให้เขาจัดใหม่นะครับกิ๊บมันอาจจะสึกนะครับผม แค่นั้นแหละครับพี่น้องนะครับ เล็บสีก็จะมีประมาณนี้นะครับมันหลุดประมาณนี้นะครับผม ขายรถแบบตรงไปตรงมานะครับ นี่สวยๆนะครับภายใน คอนโซลนะครับถุงลมนี่ใบคู่แผงประตูนี้เจ้าของเขาเปลี่ยนใหม่เป็นของ S Sport นะฮะ แผงประตูเป็นของ S Sport นะฮะใหม่ๆเลยนะครับผม เขาเปลี่ยนทุกบานเลยนะครับผม ประตูยังกึบๆดีนะครับผมนี่ นะครับ นี่นะครับ ผมต้องประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่ากล้องผมมัน จะไปทางเขาเลยนะครับ มันไม่ค่อยชัดนะครับผม สนใจก็มาชมกันก่อนได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์190,000 บาทนะครับมีบริการขับส่งทั่วประเทศครับผมนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้นะครับผมยางใหม่4 เส้นนะครับ สีพอได้นะครับสีพอได้นะครับ ถ้าหากพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรหาผมนะครับ0933736126ครับขอบคุณครับ